นี่คือเราของอะไรอ่ะ
คือแบบไปทำที่ร้านคือราคาถูกมากแค่2,000เอง
จริงป้านึกว่าแบบรอนเองสวยอ่ะ
ไปจ้ะ
ไปเถอะ
พี่คะ มาลงชื่อออดิชั่นค่ะ อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้
แคนดี้ ทางนี้ พี่เตรียมคิวลงชื่อไว้ให้เราแล้ว
ไหน
เอาน้องคะลงเสร็จแล้วก็ไปสิคะไม่ยืนทำอะไร
ขอโทษค่ะ
ตรงนี้เลย เราสวยขึ้นนะเนี่ย
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวเข้าไปก่อนนะคะ
ได้จ้า
หาที่นั่งอยู่หรือเปล่าคะ
เฮ้ยแหมพวกหล่อนหลบที่ฉันนั่งสิ
นี่แกแต่งตัวมากันซีนฉันปะเนี่ย
บ้าแกใครจะทำแบบนั้น
นั่งนี่เลยแก เออ นี่ เห็นนางนั่นแล้วใช่ปะ เหลือเชื่อนะว่าเขาจะรับคนแบบนี้ มาออดิชั่นกับพวกเราด้วยอะ
มีคนแบบนี้บ้างก็ดีแก อย่างน้อยวันเนี้ยก็ตกรอบไปละหนึ่งคน
ดูดิเติมแป้งอยู่แก สงสัยเห็นพวกเราลองคนกลัวช่วยไม่ได้เนาะ
คงคิดว่าแป้งตลาดนัดแบบนั้นอะทำให้สวยขึ้นมั้ง แต่ที่ไม่สวยเนี่ยเป็นเพราะคนหรือเป็นเพราะแป้งก็ไม่รู้อะ
บอกเลยปะวะ
นี่ของอะไรอะสวยมากโรแมนอันนี้คือสีสวยมากแล้วแบบ limited
อันนี้ของบาน่าเหรอมีสลักชื่อด้วย
สวัสดี เราน้ำจืดนะ เออ อันนี้หาคู่ stretching อยู่ใช่ปะ เราเป็นให้ได้นะ
สภาพอย่างเธอนะ จะมาเป็นคู่ซ้อมเต้นให้ ขืนฉันซ้อมเต้นกับเธอไปอะนะ มีหวังพวกกรรมการ เขาจะคิดว่าฉันเป็นพวกมือสมัครเล่นแบบเธอ แล้วนี่อะไรอะแป้งแต่งหน้าราคาถูกตามตลาดนัด ขยะแบบเนี้ย คิดว่าจะเอามาสวยสู้พวกฉันได้เหรอ
เฮ้ยคือเราขอโทษอะ คือเราไม่คิดว่าการที่เราจะมาช่วยเธอแล้วมันจะทำให้เธอดูกลายเป็นมือสมัครเล่นอะ
นี่ ฉันขอทำบุญนะ สภาพอย่างเธอเนี่ยนะ จะมาช่วยคุณแคดดี้เขาเหรอ ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนไหม เนี่ยนี่มาผิดงานหรือเปล่า อย่างเธออะนะ เป็นไงหมอลำไหม
แต่ถ้าเธอก็พูดตรงเกิน เออ นี่เธอ ดูสิ เขาอุตส่าห์มาช่วย แต่ถ้าอยากช่วยมากอ่ะ ก็ไปบอกคุณสตาฟหน้างานหน่อยนะว่าให้ปิดประตูปิดหน้าต่างให้สนิทถึงแมลงวันอ่ะมันจะบินเข้ามาเพราะได้กลิ่นน้ำเน่า
พอละพอละพอละเสียเวลาสนทนาด้วยชะมัดเอฟของต่อดีกว่า เนี่ยคุณพ่อบอกฉันว่า ถ้าวันนี้ฉันใช้เงินไม่หมดฉันจะโดนตี โอ้ยปวดหัวเลยอ่ะ นี่มันน้ำเน่า เอ้ยน้ำจืดวอฟเฟิลเธอทำฉันสับสนหมดเลย จะเอาไหมสักตัวหนึ่งเดี๋ยวฉันจะ F แล้วเผาส่งไปให้
ว้ายงั้นพวกฉันขอร่วมทำบุญด้วยนะแคนดี้
ได้สิแต่ไว้ก่อนละกัน นี่พวกแกมาช่วยฉันเลือกชุดดีกว่า เอาสีไหนดีอ่ะ นี่สวย
เอาให้หมดเลยไหม
เอาทั้งสองสีไปเลยนะจบจบจบ
จบให้หมดเลย
แต่ว่าทั้งร้านเลยไหมคือเนี่ยมันมีสามคอลเลคชันนี้มันมีสามสี
เราทำได้ เชื่อมั่นในตัวเองไว้นะ น้ำจืด
ขอประกาศนะคะ ชื่อต่อไปนี้ให้เข้าแถวเรียงระดับตามการเรียก และเดินเข้าห้องออดิชั่นเป็นกลุ่มแรกค่ะ ปราด้าวาฟเฟิล แคนดี้ และน้ำจืดค่ะ เดินตามมาได้เลยค่ะ
ในการออดิชั่นพวกคุณจะต้องแสดงความสามารถให้พวกเราเห็น ซึ่งผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้เป็น member ของวง girl group ที่กำลังดังที่สุดในเอเชีย และก็ต้องขอแจ้งว่าเราหาเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะมาเป็นดาวดวงใหม่
ฮะ เอาแค่คนเดียวเอง ตายแล้ว ฉันยังรู้สึกว่าฉันซ้อมไม่พอเลย
งานนี้เสียเวลาเปล่า เสร็จยายแคนดี้แน่ๆ
ไม่มีใครหน้าไหนในนี้จะสู้ฉันได้อีกแล้ว ทั้งการเต้นและหน้าตา มันก็เห็นเห็นกันอยู่
เราทำได้น้ำจืด อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราต้องทำให้ดีที่สุด
มัวเหม่ออะไรกันอยู่ แบบทดสอบนี้พวกคุณต้องเต้นตามฉันให้ทัน และมีของดีอะไรโชว์ออกมาให้หมด 5 6 7 8
Queen card, I'm hot. My boob and booty's hot. Spotlight, 날 봐. I'm star, star, star. Queen card, I'm top. I'm twerking on the runway. I am a queen card. You wanna be the queen card.
I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card.
Take a photo.
I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card.
หมายเลข3และหมายเลข4ก้าวขึ้นมา แล้วก็เสียใจกับเธอทั้งสองคนข้างหลังด้วยนะ เธอไม่ผ่าน
เฮ้ยเสียเวลาตั้งนาน
น่าประทับใจมาก เธอทั้งสองคนมีทักษะการเต้นที่ดี แต่น่าเสียดายที่เรามีที่ว่างเพียงที่เดียวเท่านั้น
แคนดี้ เธอมีทักษะการเต้นที่ดี แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ
คุณจะบอกว่าหนูเต้นได้ดี แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอคะ งั้นถ้าเป็นเรื่องหน้าตาแล้วก็
ยินดีด้วยนะแคนดี้ เงียบ พวกเธอคงคิดว่าการออดิชั่นมันเพิ่งเริ่มขึ้นในห้องนี้ใช่ไหม มันเริ่มตั้งแต่เธอก้าวเข้ามาลงทะเบียนแล้ว
ฉันได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆ อันไร้ซึ่งน้ำใจของคนบางกลุ่ม
นี่ ฉันขอทำบุญนะ สภาพอย่างเธอเนี่ยนะ จะมาช่วยคุณแคนดี้เขาเหรอ ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนไหม
ไม่ตายได้เธอก็พูดตรงเกิน แต่ถ้าอยากช่วยมากอ่ะ ก็ไปบอกพี่สตาฟหน้างานหน่อยนะว่าให้ปิดประตูปิดหน้าต่างให้สนิทเผื่อแมลงวันอ่ะมันจะบินเข้ามาเพราะได้กลิ่นน้ำเน่า
ในขณะที่พวกเธอมัวแต่ทำเรื่องไร้สาระกันอยู่ น้ำจืดไปซ้อมคนเดียวในห้องน้ำ น้ำจืด เธอมีทักษะการเต้นที่ดีมาก แต่ที่มากไปกว่านั้น คือเธอมีจิตใจดีอาสา ช่วยผู้เข้าแข่งขันผู้อื่น ถึงแม้ว่าเธอจะโดนปฏิเสธก็ตาม ซึ่งเรากำลังตามหาไอดอลที่มีพฤติกรรมที่ดี เพราะเราเชื่อว่านิสัยที่ดี คือพรสวรรค์ที่จะนำพาเธอไปได้ไกล
และตอนนี้ขอประกาศผู้ชนะได้แก่ น้ำจืด เธอคือดาวดวงใหม่ที่เราตามหา
ส่วนเธอหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ และหวังว่าเธอจะปรับปรุง
เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เพราะเธอพิเศษมากๆยังไงล่ะ ขอบคุณตัวเองนะที่ไม่ยอมแพ้
Three, two. Queen card, I'm hot. 날 뿜에 booty hot. Spotlight, 날 봐. I'm star, star, star. Queen card, I'm top. I'm twerking on the runway. I am a queen card. You wanna be the queen card. I'm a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  queen card.
Take a photo.